ตอนนี้จะมา รีวิวหัวมันของเสี่ยเอ๋นะครับผม นี่นะครับ 81 นะครับ หัวยาวๆ เทียบกับรองเท้าบูทผมนี่ก็บูท เบอร์ 10 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ประมาณเท่าข้อมือ ประมาณเท่าข้อมือนะครับ ก็มาดู อันนี้ถอน 4 ร่องนะ ถอนแค่ 4 ร่องแค่พอขึ้นเพราะว่าช่วงเย็นก็จะมีธุระกันไปซ้อมดนตรีนะครับ นี่นะครับ ทีมงานคุณภาพนะครับ
แจ๋ว
แถว
แจ๋ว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 เยี่ยม
นี่เยี่ยม <laughs> ก่อนหน้านี้ไปฟัน <laughs> ขึ้นช่ายมานะครับ
อันนี้ของแท้
นี่ของแท้นะไอ้นี่แหละที่เขาเรียกว่ามันสำปะหลังครับ
ใช่ใช่ใช่นี่แหละเขาเรียกว่ามันสำปะหลังแน่นอน
<laughs> หลังจากที่ไปฟันกระชายกันมา3 วัน 4 วันนะครับ มีเถ้าแก่ของเราเสื้อสีฟ้านะครับ เสื้อสีชมพูเนี่ยก็ แฟนของเถ้าแก่เขานะครับผม เมียนั่นแหละครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เป็นไงครับ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยนะครับ <laughs> แปลงนี้กี่ไร่ครับ
9 ไร่ครับ
9 ไร่นะครับอ๋อโอเค เหมือนกับ EP 12 ที่ผ่านมานะครับ เราก็ลงไปแล้วนะครับ ตอนที่มาขุดกันตอนค่ำๆนะครับผม ตอนนั้นก็มืดๆก็นี่แหละครับ เราได้มาตัดต้นกันแล้ว โอเคนะครับ หัวเยอะมากๆ เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่า9 ไร่นี้จะได้ประมาณกี่ตันนะครับผม ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนเหรอ ชื่ออะไร
ชื่อบัม
ชื่อวามเหรอ มีแฟนยัง
ยัง
ยังไม่ให้มีหรือยัง
ยัง
<laughs> ยังเนาะ อันนี้น้องคนกลางนะครับ น้องบัมนะครับ ลูกชายพี่เอ๋ บัมปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว14แล้วมีแฟนยัง ไม่มีเหรอ เอาแล้วคนนั้นล่ะ
ยังไม่มีอยู่ดิ
คนไหน
เอา แล้วคนนั้นล่ะ เอา
มั่วแล้วมั่วแล้ว
<laughs> มั่วแล้วเหรอ เพราะพี่มีเฟซอยู่นะ ฮะคนนั้นน่ะ ให้พี่เอาขึ้นไหม อ๋อโอเค เขาอยากปกปิดไว้นะครับ เดี๋ยวพ่อแม่รู้ว่าเขามีแฟนนะครับ อย่าบอกพี่เอเด้อว่าบ้านมีแฟนแล้วนะ พี่เอไม่ได้ยินหรอก นะ ผมมีเฟซอยู่นะ เป็นคนหมู่บ้านอะไรผู้หญิงคนนั้น
ฮะ
เขาอยู่หมู่บ้านอะไร
เทียม
ทับเสียม คนนั้นน่ะนะ อ๋อเหรอ
เอ้า
ไอ้นั้นเรียกอะไรแต่อยู่นั่นนะ
อยู่ตรงไหนเอ๋
หาสปอนเซอร์ไม่เจอนะครับใช้ให้ไปเอาสปอนเซอร์นะครับนู่นใต้ต้นไม้นั่นน่ะ
อันไหนวัน
เห็นบ้านเด็กทับเทียมมาเตะด้วย
จะอยู่หมู่บ้านนี้นะ
เออแต่อยู่บ้านเราเนี่ยสนามบ้านเรา
เตะเล่นๆกันนี่แหละ
อ๋อที่ว่าจะแข่งกัน
แต่เล่นๆนะครับไม่ได้เอาจริง ไปมาดูเท่าแก่เรานะครับ ยิ้มเลยครับยิ้มหน้าบานเลยครับผม โอ้ได้มันแบบนี้ก็มีกำลังใจนะครับทำต่อ
ผม
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ คิดว่าจะเอาไร่ละกี่ตันครับปีนี้
เอา10 ตันพอครับ
10 ตันพอแล้วไม่เอาเยอะ <laughs> อาจจะได้จริงๆนะครับดูจากหัวตอนนี้ก็เยอะมากๆแล้วก็ แป้งน่าจะพอได้นะหัวแบบนี้ น่าจะเยอะนะ25 26 27นั่นแหละ81โอเคครับเดี๋ยวงั้นผมขอตัวไปตัด หัวมันนะครับแล้วก็ตอน ไปลงก็จะถ่ายอีกรอบนึงนะครับผม อันนี้ก็คร่าวๆนะครับหัวมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ โอ้มีดินด้วย
ครับ โอ้โห พี่ได้ยัง ได้ยัง โอ้ดับแล้วครับ อร่อย
อะไรนะ
อร่อย
<laughs>